หลวงปู่อนุญาตแล้วคาถานี้
ลงอาราธนากโลมะในเด้อ แล้วบ่ได้ลง อาราธนาพร้อมสุดท้ายมัน
อ๋อครับ อาราธนา ครับ อาราธนาครับ
ไม่มีภูตพายใดผสม
เรียกหาสากุอาราธนังกโลมะ
อ๋อเวหาสากุอาราธนัง กะโลมะ สาธุนี่คือคาถาเรียกไส้
เรียกไส้ อันนี้ไส้
ถ้าจะใช้นะถ้าจะใช้บัวธนู บัวธนูนี้เสกด้วยพุทธคุณนะคะเดี๋ยวอ่านให้ฟังไม่มีภูตพายคือผีพายใดๆผสมใช้กันภัยพยันตรายต่างๆได้ดีมาก และกันไฟไหม้บ้านและเรียกทรัพย์นะคะคือหลวงตาจะเน้นเฝ้าบ้านกับเฝ้าสวนนะคะแล้วก็เรียกทรัพย์ได้ด้วยเฝ้ารถ
เผาสวนเผารถ เผาทรัพย์ยังว่าเผาทรัพย์
เฝ้าทรัพย์ก็คือเรียกทรัพย์นั่นแหละ
ดีมาก ผู้ใด
โชค
นะคะ
ได้คือว่าได้ ธนาคารไปไว้เฮือน
มีธนาคารไปไว้เฮือน
ผู้ใดได้งวดธนูไปได้ธนาคารได้ไว้บ้านไหน
ใช้ด้านโชคลาภก็ได้ เรียกทรัพย์ได้นะครับเรียกโชคเรียกลาภได้หมดนะครับสาธุครับ
ผู้ใดได้เรียนอันนั้นไปแปลว่าได้อัน โรงพยาบาลไปไว้ เสมา
เรียกสีมา
โรงพยาบาลน้อย
<laughs> นั่นละเสมาน่ะ มันเป็นโรงพยาบาลหน่อยเลยนั่นเจ็บหัวปวดท้องแกงนั่นกิน ได้ผล เขาทดลองมาหลายแล้ว ได้คุณ โมมันโม มันออกมาแล้ว หลายคนมาเฮ็ดมันบอกมา โอ้ยเขาจะหัวมันตัวมันย่อโรงพยาบาลหน่อยด้วย
อืม
อันนี้ได้ธนาคารน้อยไปนี่บ่ได้งวดธนูไป
เรียกทรัพย์นะครับ
ได้ธนาคารน้อยอยู่ได้ไว้เฮียน
อืมเรียกทรัพย์
เรียกทรัพย์
เรียกทรัพย์
อ๋อ อันหนึ่งได้โรงพยาบาลน้อย
สาธุครับ
อยากถือเลขอธิษฐาน
เออ <laughs> สาธุ
ขอบคุณครับคุณยาย
แต่ว่ามันบ่ถือว่าบ่ถือผู้เข้ามากเลย
เออเมาถูกนะคะหลวงปู่เอ้ยเมาถูกแห้งสาธุ
เขาว่าธนาคารหน่อย
อ๋อคือขันของบดีในร่างกายเขาสิดูดออก
เขาจะขับไล่เอาเองเขา
แล้วรวมกันได้ไหมคะบางทีเขาไม่รู้นะหลวงปู่
ได้เป็นยังสมุไร
เขาไม่รู้ว่าอันนี้ดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยแต่รวมกับบัวธนูกับเบี้ยแก้หลวงปู่ได้อยู่ใช่ไหมคะ
ดูได้ก็ได้แต่ว่าบอกต้องบอกให้เพิ่นรู้ ขอให้อยู่น้ำกัน
อ๋อ
อธิษฐานเอาในทีแล้วเอาไปอยู่เอาไปแขนเลยบ่ได้ อาละวาดกันหมด
อื
อ๋อครับ
ม
ของเฮาสิตีเขา ตีสะตีใส่
ส้นตาส้นใต้เขาโลดเลยโลกฟังว่าจะง่วงเปลี่ยน
โอ้
มันมนต์ทุกทีไม่รู้มันจะหายมาก
โอ้ครับ